อะไร
ทำอะไรอยู่
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่
กำลังว่าจะ sleeping ก็เลยแบบ
โอ้ยรีบอะไรเร็วจัง
โอ้โอ้ยเพิ่งมาถึงบ้านนะ
มีคนอยากเจอ
ไม่ไหวแล้ว อะไรนะ
มีคนอยากเคลียร์
ใคร ไม่ต้องไปแซวยายแล้วไม่ต้องไปแซวเขาเลย
ยาย ยายยายนี่
หาเรื่องแซวเขาเป็น ยายสวัสดีค่ะ
อ่า
เออสวัสดี
สวัสดีค่ะ ยายคิดถึงหนูไหมคะ
ยายคือดอลคือดอลวองไพรีโอ้ย
เอ้ ยยายคิดถึง
เออ
เออ เดี๋ยวหนูกำลังหนูกำลังจะส่งหมากไปให้นะคะ
พี่แพรรี่มากับยายถามประมาณสามสี่เดือนแล้วอ่ะ
กำลังจะส่งกำลังจะส่งไปให้แล้วค่ะ
เออแต่แต่
บอกยายสิบอกยายว่ากำลังจะส่งหมากไปให้
จุนมออยแต่จุนสลามออย
อืม เออว่าจะส่งมาก็ไม่เห็นคนส่งมาสักทีเลย
นี่
ก็ฟอร์ดไม่ยอมให้ที่อยู่หนูอ่ะครั้งที่แล้วก็ไม่ให้ที่อยู่
เฮ้ย
พลิโจลทียูออยพลิพลิออยไอ้พุโจลจนาเนาะกี่เฮายายจนาเจ๊
อืม อืมพ่อใหญ่
พลิ ออยหนูเหยอ่ะยาย
ถามยายสิยายแข็งแรงไหมฟอร์ด
ยายแข็งแรงไหมอยาก
แข็งแรงอยู
แข็งแรงอยู
่
เออแข็ง่แรงอยู่ เดี๋ยวจะไปงานบวชนะคะ
จ้า
เออ
โอ้ยายได้ ยายได้ยินด้วย
จ้า
ยายยายเกิกินโมกาบูจองออยแตงคลุนจนา
อืม เออใจครูชุดสไลโมลาลา
อ่ายายภาษาไทยยายภาษาไทย ภาษาซีมยายภาษายายซีมเอายายซีม
<laughs> แต่งชุดมาสวย
เออ
สวยๆค่ะเดี๋ยวแต่งไปสวยๆเลย
ละออไหมยายละออเลยกระนองกลองรอเลย
ๆละ โอ้มาได้ชุดละเลย
เออ จังตะนิ่งโอ้ยโอ้ยอยากถามอะไรไหมยายอะ
จังกันได้โอ้ยเจ้าได้เรื่องใหญ่นะ
อะไรนะ ยายว่าไงนะ
เดี๋ยวบอกว่า เดี๋ยวว่าอยากถามอยู่แต่ไม่รู้จะถามอะไร
เดี๋ยวค่อยไปถามที่บ้านค่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไปถามที่บ้าน
อืมจ้าโมดอลง
นี่ มูดเหรอ
ซีมผู้ซีมถ้าบวชก็มา
ผู้ซีม อ่า
เออจบสรุปยายทวงหมากแล้วนะเดี๋ยวต้องจัดการละ
รับค่ะยายทวงหมากแล้วนะ ยายทวงหมาก นี่ น่ารักมากเลย
อืม
ส่งของขวัญให้หน่อยครับทุกคน
ปอดดื้อมากเลยค่ะ
เอ๊ะ
อืม
ปอดดื้อมาก
เย้
ค่ะค่ะอุ้ย
กีตาร์ฟอร์ดดื้อมาก กีตาร์ฟอร์ดดื้อมากไม่ดื้อหรอกดื้อโรยเย้ย ดื้อโรย
ไอ้ฟอร์ดดื้อไว้เหรอ จะดื้ออะไรไอ้ฟอร์ด
ฟอร์ดดื้อไหมอายาย ทุกคนส่งของขวัญมาให้หน่อยครับส่งให้ยายเร็ว
อืม
นี่ดื้อนะมัน
อ๋อเอายายมาช่วยเหรอเอายายมาช่วยเหรอ
ยายมาช่วยเลยเนี่ย ยายเขาถามว่าฟอร์ดดื้อไหม
โฟดดื้อไหมแครี่
เต๊ พี่ตนิงเยย
โอ้
ตนิงยายถามยายนะเขาถามยายว่าฟอร์ดดื้อไหม
ไอ้โฟดไม่ดื้อดอกเป็นคนดี
เออ
โอ้โหชมหลานสุดฤทธิ์เออจบ
หลานเป็นคนดีเลยทีนี้น่ารักมาก
ไอ้โฟดมันดี
นี่
เออ
มันไม่ดื้อดอกมันรู้จัก
ค่ะหนูเห็นด้วยกับยายแล้วกันนะคะ
เออ โวยหลานมากนี่
วยยศแล้วหนึ่ง
โวยยศแล้วเนี่ย อุ้ยน่ารักมาก
จัดขนาดขนาดโอ้ยขนาดหัว
โอ้สลาแกชมพี่แพรรี่อยู่นะเนี่ย
อืม อืม
จมว่าอะไรคะ
ว่าสะอาดหมายถึงว่าสลาอะไรเงี้ย
อ๋อสะ
สะอาด เออ
สะอาดตั้งปีเรื่อยนะฮะ
เออ
เออ
อะไรนะ
แบบสะอาดทั้งสองคนแบบดูดีทั้งสองคนอะไรอย่างนี้
อืม
ประมาณนั้น
เดี๋ยวหนูไปหนูหนูสวยไปยายตกใจแน่ทีนี้
นี่มากิน
ได้วันหรือยังตกลงได้วันบวชหรือยัง
เอ่อได้แล้วเนาะ ก่อนก่อนสงกรานต์ครับ
วันที่เท่าไหร่ไม่ไม่ก่อนนะวันที่เท่าไหร่
แต่ว่าจะไปช่วยขายทุเรียนก่อน
ไม่ก่อนสงกรานต์วันที่เท่าไหร่
วันที่ประมาณแปด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ ไม่เกินสิบเอ็ดครับ มาได้ไหม
มันได้แต่ว่ามันรถมันเยอะอะช่วงสงกรานต์อ่ะมันก็ต้องไปแหละแต่ว่ารถมันจะเยอะมากเลยช่วงเทศกาล
อ่ะมาได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว
คนกลับบ้าน
มาลง ขับมาลงสนามบินก็ได้เดี๋ยวฟอร์ดขับมอเตอร์ไซค์ไปรับ
โอ้ยบ้า
พูดเล่นพูดเล่น
สนามบินมันไกลกัน
นั่นแหละน่าจะรถติดแน่เลย
เรียนทุ่มห้อย
เต้มันจนตุ้มแกถามว่าทุเรียนสุกยัง
อืม
<laughs> ฮะยายอยากกินทุเรียนแล้วเหรอคะ
ยายซีเกิร์นี่
เก
หกิห้าถ้าแต่ซีเจมลู
ด สีสับกรุบ
ฮ่า
อะไรนะยายว่าอะไรนะ
แกบอกว่ากินเป็นทุกอย่างกินไม่เป็นอย่างเดียวกินขี้ไม่เป็น
อ๋อ <laughs> ก่อนหล่อนก็แปลเนาะ
จำจำอันนี้จำ
เดี๋ยวเอาทุเรียนไปฝากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกยายว่าทุเรียนยังไม่ออกให้ยายรอก่อนเดี๋ยวเอาทุเรียนไปให้
เอ่อทุเรียนมันเตือนมันเตือนอันนี้มันเตือนแจ้ง
อืมโอ้ยเต
จะ สมเอาแจ้งซันแต่ พี่แพรรี่ส่งมาให้
อืมงอมือออก
อ่า ยายยายยายตะเนงทาโอยนะตอนแรกอ่ะยายตะเนงทาเออฮะมันเป็นกีเมียนทำไมให้นี่เขาบอกอย่างนี้ ตอนแรกอ่ะ
อะไร
ตอนแรกยายถามว่าอ้าวไม่ใช่พี่แพรรี่มีคนใหม่แล้วเหรอ
เออ
บอกยายว่าโอ๊ยไม่มีหรอกแกรักฟอร์จะตายอย่างนี้ เออ ยายก็เลยยิ้มใหญ่
สนามคะเนียละงอ
สนอมเราใหญ่
สนาม
นี่
แม่เลย งง
น่ารักมากเลย มันมนุปรับทายย่อยละอ
อืม
ย่อยนี่มันมนุปรับทายย่อยละอ <laughs> น่ารักมาก
ยายหัวเราะฮือๆแล้ว
โอเคยายเดี๋ยวไว้
ถามยายซิว่าจะให้ฟอร์ดมาขอหนูไหมยายจะให้ฟอร์ดมาขอหนูหรือเปล่าคะ
ยาย นิ่งทาออยฟอเตอร์ซอมกีโอ้ย
จะส่งโอ้ย
ซอมกี่เกิด ประปวนประเดยโอ้กี่เฮาเธอโอ้ยนะ กี่ออยตัวซอมออยตัวเซนนี่ออยตัวซอม
ตัวมัน
ออยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เยอะ ยายบอกให้ให้ให้ไปขอ
อืม
ว่ากี่กี่ต้องกี่ต้องยอตามออยเองนู่นนี่
อืม
อืมแกบอกว่าขอขอแกบอกว่าอนุญาตได้แต่ว่าให้พี่แพรรี่อ่ะเป็นคนมาขอ
อ้าวตายห่าแล้ว ยกมาทีนี้ต้องสลับกันเหรอคะ
ต้องสลับกันแล้วแหละ
อ๋อโอเค
พูดเล่นแกพูดเล่นฟอร์ดพูดเอง ฟอร์ดพูดเอง รอ
ยายบอกว่าฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยยายบอกฉันนั่งเฉย
ยาย ยายอยากคุยอะไรไหมเป็นภาษาไทยอ่ะ
ใหญ่ได้ใหญ่
อ๋อยายยายมันเด้งเยอะยายพูดไม่เป็น
ใหญ่
ๆกินข้าวหรือยังพายายกินข้าวหรือยังเธออะ
ยายยายปกติยายจะนอนแล้วพอฟอร์ดบอกว่าฟอร์ดจะบวชแกจะร้องไห้ไงแกนอนไม่หลับ
เหรอ
ยิงแกจะร้องไห้
ถามถามยายให้หน่อยยายดีใจไหมคะหลานจะบวช
ได้เออ ดีใจไหมที่ฟอร์ดจะบวชเนี่ยแกจะร้องไห้แล้วเนี่ยเนี่ย
เออดีใจ
นี่น้องยุ่มติดเหย เนี่ยแกจะร้องแล้วเนี่ยพูดจริงนะเนี่ย
ยายจะถือหมอนไหมคะ
ยาย กี่รับทาน้องน้องกันอนุโอ้ย
เออ
กี่เฮาทาอะไรนะหมอน่ะเนยน้องกันเนยโอ้ย
เลย
เนยบูนะ
โอ
บู
้
จะถือหมอนไหม
เอออยากถือ
เจอ
โอเคงั้นเสียสละให้ยายถือหมอนค่ะจบ จบเลย
น่ารักมาก
จบเลยละยายจะถือหมอนละจบเลยทีนี้ทุกคน
โอเค
อืม
เดี๋ยวจะไปแล้วเนอะ
นะ
บ๊ายบายก่อนยายบ๊ายบาย
นะบายบาย
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่ะอวยพรหน่อยยายอวยพรหน่อยอวยพรให้พี่แพรรี่หน่อยอ่ะ
เออโอ้ยพรโอ้ยอย่างนา
<laughs>
มันยืน โชคดีด้วยยันมันยื
เอออายุยันมันยืนหนู
น
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค ยายเป็นคนตลก
ก็โอ้ยใหญ่กำเศร้าได้ใหญ่นะ
นี่มันเกิดโอยเต้ ก็ต่อไปยายต้องพูดเยอะๆแล้วเพราะว่ายายจะเป็นดาราแล้วเนี่ย ยายจะดังแล้วเนี่ย
อ่าโดนยายผลักแล้วโดนยายผลักแล้ว
กอดหน่อยกอดหอมหน่อยหอมหน่อย หอมยาย นี ยายอายุเวลาเลยนะ
แปดสิบสาม
อุ้ยพรุ่งนี้ทุกคนอายุยายแปดสิบสาม
อะไร
พรุ่งนี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมนะ วันที่สิบหกนะ อ่าโอเคบ๊ายบายยายปันในไฮเนอร์
อื มบายบาย
โอเค โอ๊บ อ่ะคุยกับพี่แพรรี่ไหม
สวัสดีค่ะ อ่า
เออ
หาคนเธอเอาคนนู้นคนนี้มาคุยไปทั่วละ
เขาอยากเห็นเขาอยากเห็น
เออใส่เสื้ออะไรใส่เสื้อบุรีรัมย์ซะด้วยใส่เสื้อ
ใช่ โอเคเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวไว้พี่แพรรี่มาเนาะ โอเคไหม
โอเค
โอเคโอเคพี่แพรรี่แค่นี้นะ
โอเคแค่นี้ละค่ะบ๊ายบาย บายบาย ตำหนิ